ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องน้องปิ่นอีฟนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเรามาชมคลิปที่เคยค้างไว้หลังจากที่ทำใน อี พี แรกนะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมีการไล่สีบอลกันนะครับ นี่คือการไล่สีบอลบอลเงินนะครับ เป็นสีบอลที่มีความละเอียดสูงนะครับ การพ่นก็จะพ่นแบบตามสไตล์ของเราครับ อยู่ที่ความชำนาญด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องพ่นจี้หรืออัดให้มันแบบเงานะครับ ค่อยๆไล่เม็ดสีบอลซึ่งเป็นสีค่อนข้างละเอียด หลังจากนั้นเราก็ดูว่าสีที่เราพ่นนั้นละเอียดไหม มิดไหมอะไรประมาณนี้ ขั้นตอนที่สองเราลงแม่สีทอง มันเป็นสีผสมพิเศษครับที่เวลาเจอกับความเงาแล้วก็จะออกมาเป็นสีทอง คลิปนี้จะสอนให้ให้รู้ว่าความต่างระหว่างสีครับ การพ่นหนึ่งรอบสองรอบอะไรประมาณนี้ อันนี้คือรอบแรกที่เราลงสีทอง ต่อไปก็ขั้นตอนลงรอบที่สองนะครับ สีทองตรงนี้มันจะดูมีความเป็นมิติที่พิเศษนิดนึงนะครับ คือเวลาจะโดนกับสีบอลเนี่ย มันก็จะเป็นสีอีกอย่างหนึ่งตามที่อยู่ในภาพครับ แต่เวลาเวลาโดนที่ความเงาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสีอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้จะเห็นถึงความเข้ม แต่ละรอบนะครับ นี่คือรอบแรกจากที่ภาพ ซ้ายมือนะครับ แล้วไล่จากอ่อนมาเข้ม จากที่ไม่ได้ลงสีบอลก็จะเป็นสีทองตามที่เห็นในภาพ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการลงแลกเกอร์นะครับ จะเพิ่มความเงา นิดนึงครับ โดยที่เราพ่นแลกเกอร์นี้ให้เรา พ่นสี่ด้านนะครับ แลกเกอร์จะได้ลงได้ทุกซอกทุกมุมนะ ยังไงก็ลองไปฝึกดูนะครับ ขอบคุณครับ ลองไปฝึกเอานะครับ เพราะว่า อยู่ที่น้ำหนักมือของเราครับ